ตากล้องค่ะกะลี เอามากินชมเลยนี่ได้เดี๋ยวมันแดมคอไปเลย ป้าหอนอะไรเข้าเอ้ย
ก็ขี้แยงกะลุนบ่ได้ล่างบ่ได้
ป้า
กินแล้วนะวิตามิน
เข้ามาโลด
งามอะไร
เสียงงาม
ผักขะแยงอะไรมันกำลังขึ้นใหม่งามงาม ปาด
เข้ามาแล้วนะ
อ๋อสบายดีพี่น้องนั่งกินรถกับอีใบข้าว
มาพี่น้องมาสบายดีมานี่
จัง
มากินส้มกับสับวะ
สบายดีดิตี้
สบายดี
เออ
เด้ เวลาได้ค่ะลูกสบายดีไหมลูกสบายดีเอฟซีลากันกิน
พระ เอาได้
โอ้ยมันนั่งหันแหละมันจังงาม
ส้มมาลูก
เจ้าก็กินไปแล้วก็โอ้เอามันไปน้ำมันจังได้หลายนาทีเด้
ฮ่า เห็นบ่ ฮ่า แต่พอมตอนป่าสิกินผีมันปีนใช่ปะ
มันจะเป็นกินแหละ
มันจะเป็นกลิ่นเจ้า
เออ
มามา
เออ
จับปลาแดกมาจับมันพอดีแล้วเหม็นโลด
เออ ไปอยู่ในเพาะทาก่อนอะ
มันคือได้จับแนวอื่น
ก็ได้เอาให้ให้คลิปก่อน
อืม
เออ
ไปขี่รถลิน
มาพี่น้องมากินมะขามมาเลย ป้าโตย ผักขะแยงกะเอาแบบสดๆเลยเนาะสะพร คนนี้คักอหลีปลาลาบ ไปปลาซิมก่อนเด้อ พี่น้องสะพรเด้อแปลงเด้อพี่น้อง
เด็ดเอาไปขี้แยง
บรรยากาศยามแรงๆเด้อทุกคนมากินส้มน้ำกัน อืม
เอาไปขี้แยงห่อเนาะ
แม่น
อืมคักเลย
อืม
หน่วยใหญ่เลยได้อยู่บ้านข่อย
หอมคักเลยครับ อืมหอมคักเลยผักกระแยงกับ ควาย เก่าเมื่อแล้ว ผักขะแยง
ยังบ่ใหญ่บ่แค่กก
มะขามะ นี่อ่าก็ได้ไปแหละ ทำไมไม่ส้มแบบนี้ได้ เท่ากันเลยเอา
นางก็มากินควายก็มาขี่ใส่ควายมาขี่ใส่เฮาก็มาหาเลือกกิน
เลย โอ้งามเด้อพุ่น
กินขี้กินขี้ควายเอา
<laughs>
กินละ
ผักขะแยงงามๆพี่น้องกำลังขึ้นใหม่น่ะ
คันลุงมานี่เฮ็ดคอนเทนต์นะเจ้า คักกะ
ลุงจะทำเมื่อยเลย อย่าเมื่อยเฮ็ดเวย คอยเอาไปกินมะขามไป พอกันบอกกินเลอะจุบจับ อืมมะขามนี่ได้ที่คักกันเลยเว้ย ตัวในในมันตึงนี่เนาะ พี่น้องในมันประทันได้ตึงเด้อทุกคนเด้อ
ใส่เด็กน้อยเขาได้ไปเอาให้
อันนี้อะไร อืม ข้างในมันตึงนี่คัก
แล้วก็เอาเงินให้เขาห้าพัน
อืม ข้างในมันไม่ทันได้ตึงคัก ข้างในมันตึงนี่คักคักเลย อืม อืม ผักขะแยงกับชดๆเลย ชาวพรพากินชมยามแรงเหมือน แซ่บแซ่บ
ข้อยสิเตะหัวแมงวันนี่แหละ
น้ำหวานมาไกลไปบ่
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินส้มน้ำชาวพรกับแม่ป้าเด้อทุกคน
น่ะเพิ่นน่ะ
กินมะขามพี่น้องแซ่บแซ่บผักขะแยงกับแบบสดๆเลย
อืม แม่ผักขี้แยงตัวผู้นี่อันนี้ มันบ่อยากหอมผักปานใด
บ่
ผักขี้แยงผู้
อืมมีสองชนิดเนาะนี่ตัวน่ะปุ่ม
อืมมันสองชนิดแต่น่ะแม่หาตัวใบใหญ่บัดของเจ้าค่ะ
ใบใบใบมนใบยาวเลยตัวผู้
อืมใบมันใบใหญ่ มันยาวเลยใบผู้คือก็ขมก็ขมใบผู้
เออ นี่เนาะ อืมคักคัก
เอาใส่ต้มปูต้มปลาสมแจ่วมักต้ม
แม่น มันแก่ข้าวผักขะแยงนั่น
อืม
มันหอมมันแก่ข้าว
อันนี้ก็คือกัน
ป้าตัวแซ่บแซ่บ
มะขามกัน
อืม โอ้มะขามกับมะขามส้มแบบนี้ครับ
เมื่อคืนนี้ทับมือตัวเองยังกามอยู่
อยู่ว้าวทับมือพระเจ้า
เอาผ้าทับ
อืม แซ่บๆเนาะ ผักกะแยงก็แบบสดๆเลยพี่น้อง สดๆงามๆสะพอนว่าว่ามีตัวผู้ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแม่ป่าสิมาเด็ดให้ทุกคนเบิ่ง แม่เฮ้ยใบนี้
สีมันบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะมันตัวหนึ่งใบปุ่มตัวหนึ่งใบใบยาวๆเนาะ
มันยาว มันคิ้วบ่คือกัน
เออหอมบ่คือกัน
มันคิ้วผักขี้แยงผูมันได้หอมจ้ะเด้อ
อืม ป้ามมากินอยู่แคมป์ทุ่งนาเด้อทุกคนบรรยากาศ ยามแลงๆเนาะสะพอน อืม มักใส่ผักกะแยงหอมๆเนาะอ่ะ ปาดโต
อืม
แบบใด ตัวผู้บ่แม่
อืมไม่บ่คือหมู คิ้วได้เลยฮะคิ้วแต่ดมบ้างแหละ
เออ อืม มันที่หอมบ่คือกันเนาะ
มันได้หอมได้ มันคิ้ว บ่คิ้วบ่แซ่บแกงใส่หน่อไม้นี่กะขม
แม่นความอาบ่า อันนี้ได้ เออ
มันเป็นตัวผู้
นี่พี่น้องสะพอนว่าว่าใบยาวๆนี่เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องผักกะแยงกับ ใบมนๆแหละเป็นตัวแม่เราอะเราภูมิ จักพี่น้อง ปัง มากินส้มน้ำกัน แซ่บปลาแดกกระตวง แซ่บเลย ปลาแดกตวงเลยสะพอนกินกับส้มมันจังแซ่บ ปลาแดกบ่ตวงมันบ่แซ่บ สุดยอดสุดยอด
เฮือนไผเนาะ
ไป
ว่าเปิดเพลง
อืม ไปปลาเขียวก็ได้ เฮ้ย อืม นี่คือแบบ กินส้มแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง ก็ว่า ยามมันมะขามก็กินมะขามเด้อพี่น้อง
นี่สิได้ขอกควาย
เด้มาหามาพูดเนี่ย ป้าตัว พอได้แล้ว
เนาะ
กินดุเดือดเลยพี่น้องจะเหือมาจากไข่ขาวแซ่บๆ
หน่วยมันใหญ่
อืม
คัดมาชุบเจ้ายังไม่ยังบ่แม่นบ่มากว่ากกแถวชุมน่ะ
มากคือกัน มากหมด
หึ ก็เห็นว่าหมากหลาย
มา ขามเป็นปิน เผ็ดขนาดเลยอ่ะเอ้ย
อืม อย่าไปกินตอนมัน ว่าตอนบักพริกอะนะ
ฮ่าตัวเผ็ดอะไร เออพริกอันนี้เผ็ดเผ็ด ป้าผู้ใดเด้ปลูกเผ็ดคักเผ็ดแหน่เลย ป้ากินและจิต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  ผักขะแยงกะงามไปเลย หอมหอมเห็นผักกระแยงแล้วคืออยากกินแกงหน่อไม้ได้สะพอเด้ มื้อใหม่แกงหน่อไม้เนาะเฮ้ย
อืมแกงก็ไปซื้อเอาหน่อไม้ไล่พุ่น
อืม
ตลาดทางไปนะตลาดกกวิกอะนะฮะ
เนาะ อยากกินอยู่แกงหน่อไม้จากมื้อ
อยู่ตลาดบ้านนาฮะ
อืม ที่แบบกลางเว้นนะนะเฮ้ย
มีผักแวนผมได้ขายตลาด
บอก เออ เอามาแข่งกันเนาะ
ตลาดบ้านนา
จับไปเลยแหละ บ่เกินสองสามมื้อคืออยากเลยแกงหน่อไม้เยอะๆ ป้าตัวสิบห้า เออวันนี้กันเนาะ
โฮชิเตะแมงวันอันนี้แล้วเนาะ
<laughs>
จิกเลยปากตอนไปแดก
อืม
มันยังขัก
ได้การได้การ
หน่วยใหญ่ได้หน่วยใหญ่ก็ใหญ่
อืม ป้าส้มไปสิใส่ต้มคักได้มะขามแบบนี้ อืมคักแล้วค่ะใส่ต้ม มากินส้มน้ำกันพี่น้อง ไม่กินส้มมะขามตึกเลยเนาะสะพอนเนาะ
ยังมันเป็นไหนกิน
อืม สุดยอดสุดยอดให้มันเป็นนายผู้คักเนาะ อีกจังน้อยนี่ทรงผักขะแยงเป็นดอก กินคักอืม
งามจบผักขี้แยงไปดอกหากินบอนพุ่มผักขี้แยงดอก
อืม อืม
บอนหันกับคันพวกเอาไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดกำแพงใส่ในแห้งลาย
แม่เหรอ
แห้งงาม
อืม อ่าตัวหือป้าจะสัตว์เอา สุดยอด
แดดแน่เลยเนาะ
เพราะเขาไปยับอันไปจ้ำมาเพชรก็สิเพชรอะไร
อืม
ป้าไปจ้ำมาเพชร อืมคักๆผักขะแยงก็แบบสดๆเลยนะอยากกินกกได้เลอะกินโลด <laughs> นี่ฮะเลอะกินตัวมันงามๆมันมีอยู่กกงาม
อีลุงเพิ่นมาแต่เมื่อย
ลุงฮะเดี๋ยวเมื่อยหอนบรรยากาศมันหอนเราเฮ็ดเวียกแล้วเราก็เมื่อย
มันฮ้อนแฮงเลยเด้อมื้อนี้
อืม มันมันเอาเออเพราะว่า
อ้าวแฮง
มื้อเดินดับนี่มันสิตกไผสิจักมาจากเอาก็สิกระดอหรือว่าเอาเห็ดออกบ่เด้อเฮ้ยเห็ดปวกออกบ่เนาะ
จากหลังแม่น
อ้าวบ่มีว่ามันยังจุอยู่มันเห็นสองสามดอกนะก็ห้ามแต่แถวหน้าเฮามื้ออื่นค่อยสิไปเลาะ
อืม มื้ออื่นเราจะไปเลาะเบิ่ง
อืม
พอได้แกงกินบะละมานี่
อืมอืมยันเริ่มออกแล้วใช่ว่ะ
มื้อ
อืม
มื้ออื่นเราจะไปเลาะ
อืมอืมเสียหลักแล้วไปกินบักเผ็ดเผ็ดคักเผ็ดแน่
ไปกินตอนบักเผ็ดเลย
อืม
เป็นในเลยได้กกอันนี้หมูหมูยังบ่แก่มันแก่ก่อนแล้วเด้
อืม
แล้วก็เบ้นขึ้นนักหนอกจากเลยเนาะ
อืมอืมแบบเป็นแบบบรรยากาศแซ่บแบบว่าเราขึ้นมาตะวิมีเมื่อยหั้นนะตอนเกี่ยวข้าวอะนะเราบ่ทันได้กินข้าวนี่โอ๊ยคุยใส่คุยใส่ได้น่ะกินชมแบบตอนบ่ายๆ
มันมีน้ำกินแน่เอาไปถือน้ำมา
อือดีแหละกินชมบ่ต้องพากินน้ำถ้ากินน้ำแล้วเจ็บท้องเขากินไปเฮิงๆจักหลายๆนาทีไปแล้วจังกินน้ำลงตำหลังมันจังบ่เจ็บท้องไม่ได้ว่าบ่ให้กินกะอือฮึ
คือคมอ่ะ
คักๆคักอีหลีพี่น้อง
มันตะบันควายขี่ใจ
ฮึขี้ใส่แฮงงาม
อืม
พุ่นขี้งัวขี้ควาย
ควายป่าขี่ใจมันจะมาผูกมือนานเลยจะอัดก้นมันไว้ก่อนนี่นี่
ฮึ
มันขี่ใจ
เออ
ฉันเฮาสิมามาเด็ดกินอีกได้สะ
ผักขะแยงเนาะ
อืมอัดก้นมันไว้ไปขี่ไปบ่อนใหม่แล้วก็เปิดก้นมันใหญ่ไปบ่อนใหม่แล้วก็
อือ
ให้มันขี่ใจบ่อนใหม่เอาขึ้นผูกมาในนี่แล้วก็อัดก้นมันไว้มาให้มันขี่ใจให้มันเขาบอกให้ไปป่าอัดก้นควายไว้เด้อยันควายขี่ใส่
เพิ่น คิดผักขะแยงจ้ะ
กำลังปรุงใหม่นี่อะไรมื้อนี้ได้จักว่าคันมือ ที่ได้เสียเงินหลายแล้วเนาะ
แม่นบ่
อืม
ถือไว้นะบ่ให้คันมือแล้วเสียเงินบ่
อืม
บ่เออแนวนั้นบ่บางคนเพิ่นว่าคันมือบ่สิได้เงินนั่นแหละป้า
เสียเงินหลาย
ป้าบ่เคยคันป้าบ่จักป้าเออข้อยว่าแนวนั้นบ่ บางคนเขาก็ว่าว่าซั้นคันมือเจ้าปัดถือว่าสิได้อันนั้นเนาะสิได้เสียเงินเนาะ
หน่วยคักอีหลีได้
ในมันกำลังเริ่มเป็นในเนาะ
อืม
กำลังเริ่มเป็นใน ถ้าผู้ใดมักจิกๆนี่โอ้ยจังซี่เลย ฮะ อย่าได้แมงวันอย่าได้
หาเด้ นี่
ทันบ่
บ่ทันซ้ำ
<laughs> นี่มัน
เอาจะตายเบิ่ง
กินปลาแดก
ปันน่ะยังสิให้อีเขามาอยู่นำ
อืม ควายอีกเข้าอีกแล้วเนาะ
เออ
ควายลาเนี่ยมันขึ้นเอาแล้วทั้งกินชมเนี่ย
คันลุงมานำมาคืออยู่
อืม
นี่ลุงมา
หืม
เราสิมาตามหลังดอกลุงอะแต่ละเทื่อ
ลุงกินส้มลุง
ฮะ
เอามักสมอมาเนี่ยลุง กินไก่โคผสม
เก็บมาโลด
<laughs> ไอ้ลุงว่ากินไก่โคสมอ
เก็บมาโลด อยากกินบอนผักขี้แยงมีเนาะพอได้จำ
อืม เพชร
ฟู
บอ
ป้าได้จังหวะหักกงมันชะมอวัดอ่ะ
โอ้เห็นไว้ลุง
มันสิบ่ได้กินมื้อหน้าอาหารลุง
เห็นว่าลุงโตจ้อยๆนะฮะกกชะมอได้บ่
เออ มื้อหน้าสิบ่ได้กินแล้วเรา
อืม
ไปหักลงเลยได้ ที่มาแม่มันอยากได้มะขามมองมะขามให้มันแม่
บ่นะบ่นะ มันสิกินอีสานได้มันเล่นอยู่ ลุงลุงเอามักชะมอมาให้ป้ากินหน่อยเด้อ
แซ่บได้หากินน้ำมันไปกินน้ำพูนหักงาม <laughs> แบกงามันมาโลด <laughs> ลุงแบกงามจะมาโลดมาบาดดิ อ้าวใครอยากกินเลือกกินโลด ว้าพี่ชมพอแล้วลุงกองไว้วันทีแล้วพอได้เลือกปิดกิน
ปลาเท็ด
เลือกปิดกินโลดบาดดิ
มาเบิ่งทุกคน
อืมผักอะไรเนาะลุง
กินแบบเป็นลุงนี่เป็นตาดับลีอันนี้พวก เอามาเป็นง่าเลยเบ้อพี่น้องดกมาหาดก
บ่ไปแล้วแล้วปิดเอาไปแล้วแล้วเฮาเฮากินแล้วแล้วเฮาก็ปิดเอา
เอาเอา จังไหนเนาะบาท
แต่มันใกล้โพด
อันนี้คอยเอาไป
อืมผักอะไรปิดกินรถแล้วลุง
นี่
นี่นั่งรถลุง
คอยบอกให้เอาหมากส้มมอมาบ่แม่นให้เอาง่ามันมา
อ๋อ
โว้ยมันกระดับแล้วกินแบบนี้เสือ
เขาว่าอยากมักชะมอ
เขาก็อยากได้มากมันบ่แม่นที่อยากได้เป็นง่าแบบนี้
โอ้ย
โว้ยมันกระดับเลยเนาะมือหน้าเนาะสะพร
มักชะมอละว่านี่
ป้า
นี่
โอ้โห
ป้าผักอะไร
โอ้คักอะไรให้สะพรชิมเบิ่งดู
คักคัก ฮะ ฮะฮะ
ไม่ว่าทุกคนเนี่ย
โอ้
อีหลาก็อยากกิน
งามงาม
ไปเข้าไปพู
เลยเด้อีหลากอะ ปูนี่กินแบบ
กินแบบสดๆ
บอหักงา
มาพี่น้อง
เลยเนาะ
มันแล้วก็
มักชะมอโห
เอาปลาแดกมาจ้ำใส่นะ
เดี๋ยวอะไรสะพรอะสะพรจำคากกเลยเอา
ชิมชิมชิม
อืมจ้ำคาโกกโหลด
ลองดู ให้สะพรชิมก่อน นี่
เออชิมชิมชิม
ให้สะพรแล้วชิมคากกก่อนลุง
จ้ำคาโกก
อืม
เห็นมึงดู ลุงจับกล้อง
เด้
เออ
มาเลย
กินคาโกกว่าสินี่แหละ
ชิมมึงดู
โอ้ตัวขึ้นน้อยเดียวหักโป๊ะโลด
เฮ้ยมีหมาน้อยหมาใหญ่ได้อะ นี่มันมีหมาน้อยเป็นดุ่มใหญ่เป็นดุ่มงามงาม
มันสิบ่ได้เอาไปขายใช่บ่แบบนี้
โอ้ยปิดเอาไปขายนี่ได้เงินได้
บอก
อืม นี่
อืม มาเบิ่งพี่น้อง
ขึ้นแล้วหักโบ๊ะโลด
ชิมมึงดูสะพร
โอ้
โอ้
มักชะมอพี่น้องเอ้ย
อืม คนมันแซ่บ
อ่าสมสมมอ
มักชะมอ นะอาปากอาปากอาปาก
อืมผักอะไรกวะ
เดี๋ยวข้าวผัดจุกบ่
กินป่ะพอดี
อืม
เนสปิดเมื่อให้ เมื่อผ่าน
เอาเด้อ
อืม
กินมักชะมอเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อไปข้าวกินมักชะมอเด้อ
พอดีเป็นเฮาชิมเนื้อแล้วปิดเอาโลดป่าเลย
เด้อ
ลุง
อืม
นี่ได้มาขามกับผ่านเลย
นัด
อืม
พังไปสิว่า
น้ำยาใหญ่
นัดเพราะว่าว่างานไปไปหาผัวใหม่กินมากโซมอเนี่ย นั่งกินฮอดผัวจักซ้ำใดสาวพรพี่น้อง เราแพงผัวเราเด้อทุกคน
อ
เห็นหลายคนถามแม่ป้าอยู่เนาะบ่แม่ป้าสาวพรขึ้นมากว่าอยากปะผัวเราแพง
ืม บ้าบ้าบ้า
กินส้มยังกินฮอดผัว
ชิมมึง
ลูกก็ยังมานั่งกินพี่ตีมันจังเห็นกล้องก็มา
ชิมมึงมักชะมอน
เฮามากินอยู่พี่โลด
อืม อืม
แซ่บบ่ลุง
เบ้
เฮ้ยลงใหญ่กล่องให้ให้เขาลุงแน่
เห็นอยู่ดอก
มาพี่น้อง
เห็นติบ่ลุงเห็นติลุงบ่ปลาไปส่องเบิ่ง
กินมักชะมอพี่น้อง
อ้าวเราเนี่ยอีลาอยู่เฮ้ย
เอาเป็นหน่วยแล้ว
เห็นเบิดเฉพาะเห็นเห็น
อืม
ของทุกเจ้าก็สิเห็นติเห็นเบิดติ
อืมเห็นไหม
เบิดปลาไปส่องเห็นเบิดอยู่ดอก ป้างาม สะพรกินมาอันนี้นะกินน้ำหวานได้
อันแซ่บกินหนัง
เออกินน้ำแซ่บได้กินมาสมอนี่นะ
อันนั้นแหละ ปิดเอาเมื่อไว้โลด ให้เขาปลามากินอยู่พุ่นแน่
อืม
อืมแม่ละ
แม่นเดี๋ยวปลาจะปิดใส่ถุงยาง
ปิดไว้แล้ว
ลุงหางามมาให้แหละ
ไว้เมื่อของเขา
อ่ะ อืม
นี่ได้ลุงมาขามกะ ผ่านไปเลย
อืม
ขึ้นก็บกโตก็วายบ่ตาย
นี่ กินมัก
บ่สิตายตายย้อนแล้วขี้
นี่ นี่ นี่กินกับผักขี้แงงนี่
อืม
โอ้กูชิเตะแมงวันนะนี่แล้วเนาะ
คือมันตอบด้วยสะพอน
เพียงกระดักกระดอ
อืม
มาตามเพียงข่อยงามกะยาชุตามลาย
แล้วคนได้ได้ใช้ทรงผมใหม่
มันก็แย่งกับพี่น้องเอ้ย
ลุง ได้ทรงผมใหม่แมงวันตอม
อืม
บ่จักจะประเดะนั่น
เออมันตอม
มันยินประเดกอ่าเอ้ย
มันตอมปลาร้า
อืม
อืม อืม
กินคือลุงเดี๋ยวเอิม
คักแล้วกินมันลง
ไปตาแซ่บไปเลย
กินนะ
อืมตาน้ำลายไหลดอกเห็นแบบนั้น นี่ใส่มะขามนั่น
เราไปกินน้ำเด้อความมันแสบ
มันเป็นอุไปแล้ว แม่นแหละ
มันหวานได้กินน้ำแล้วมันหวานมันแสบ
หมักน้ำน้ำหวานแล้ว
ใส่ด้วยชมกันน้ำ
บอกได้ปีนี้มักสมอดกดกเลยอ่ะ ดกเอาเลย
ขายเขาก็ซื้อได้มามาเลย
โอ้มักสมอนี่นะ
เออ เขาซื้อเป็นโล
ชุมมักชมอมาเด้อ
มาเด้อกินเมียงมะขามกูเล่เมียงชะมอเมียงขาม
มา
เป็นเคิม
กินมักชมอ
ยายตกบ่ ตกบ่
แซ่บแซ่บ
พอแล้ว ได้
พอพอเลยฮะ
เนี่ยกินของขาด นี่กินมะขามบ่กินเมียง
มาอย่าพา
มา
อืมอะไรเติบ
มาจ้ะ
จบคลิปในป่ะ
มาพี่น้องแม่ป้าสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
ต้องนี่บ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอีป้าและก็ซ่องบะแม็กซ่องสะพอน้ำเด้อทุกคนมากินส้มน้ำกันเด้ออาหารแบบบ้านๆทุกคนนี่มีมะขามมักส้มมอเด้อพี่น้อง กินส้มแบบบ้านๆเฮา
กินมักชมอพี่น้องเอ้ย
จบคลิปเพียงจำนี้เด้อ
จบคลิปเพียง
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe
แม่นอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะทุกคนเนาะ ให้ลุงไป
ช่องลุงกับปิดบ่
ปิดรถ
เดี๋ยว
ให้ลุงว่าเสร็จละ
อ่ะพี่น้องลุงพันชนะ channel ก็
ช่องจักรปิดบ่ เออ
ขอจบคลิป เพียงชำนี้พี่น้อง กินหมักชะมอพี่น้อง หมักชมมอ
ข้าวมะขาม
กับมะขามพี่น้อง
อืม
เอาบ๊ายบาย
อืม